สวัสดีครับ ผมณฉัตรนะครับณฉัตรหาดใหญ่จากร้าน ArmHatyaiSuperBike นะครับ ร้าน ArmHatyaiSuperBike ตั้งอยู่ถนนนิพัทธ์สงเคราะห์สองเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ ไอ ดี Line ไอ ดี โอ แอล นะครับ เอ อาร์ เอ็ม Idol Arm นะครับ แล้วก็ ศูนย์ แปด สี่ หก สาม สอง เก้า สี่ ห้า หนึ่ง add ไลน์ได้ทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี Line นะครับ ArmHatyaiSuperBike ถนนนิพัทธ์สงเคราะห์สอง มีที่เดียวเท่านั้นนะครับผม โอเค วันนี้พามาดูรถนะครับ Honda ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันสิบเก้า ใหม่ปิ๊บๆเลยนะครับ วิ่งไม่เกิน สองพัน กิโลครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก กิโล มือเดียว ใหม่วิบวับเลยครับ สีดำตัวนี้ อ่ะ มาดูใกล้ๆกันนะครับ รถ ดูใกล้ๆกัน สวยงามครับ ฉีดน้ำเมื่อกี้หน่อยหนึ่งนะครับ รถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ท่อไดโวแต่งนะครับนะฮะมีกันล้มนะฮะเดิมๆครับ เดิมๆยังฉีดน้ำนิดนึงครับ ยังไม่ทันได้ล้างอะไร ดอกยางสวยงามครับ มีสปูนยกล้อหลังนะฮะมีชุดท้ายสั้นไฟเลี้ยวแต่งหน้าหลังนะครับ ยางเต็มครับ มีที่รองสแตนนะครับ ตีนเป็ดกันล้มด้านซ้าย สวยงามครับ รถมีแปะครั้งหนึ่งนะครับ มันจะมีรอยแปะอยู่ฝั่งนี้นะฮะตรงนั้นสภาพสวยครับ มาดูหน้าจอครับ มาดูหน้าจอ ครับเดี๋ยวให้ดู หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก กิโลนะฮะ ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ ดูหน้าจอตอนเปิดคันเร่งครับนะครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันสิบเก้า ครับ รถวิ่งไม่เกิน สองพัน กิโลครับ สวยงามมากครับ โอเคนะครับผม คันนี้ได้ทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับ รายละเอียด ศูนย์ แปด สี่ หก สาม สอง เก้า สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ ร้าน ArmHatyaiSuperBike ถนนนิพัทธ์สงเคราะห์สอง เทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ